คลิปที่สอง อ่า สำหรับการให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานนะคะ ซึ่งในข้อที่สองเนี่ยก็คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ค่ะสำหรับการการสร้างในข้อที่สองเนี่ยเดี๋ยว เราจะแปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะคะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะการให้เหตุผลเนี่ยเราจะต้องกำหนดให้ เอ บี เนี่ยส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะสร้างส่วนของเส้นตรง พี คิว เนี่ยแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้จุดตัดเนี่ยก็คือเป็นจุด C ก็คืออันดับแรกนะคะ เราจะลาก เอ พี พี บี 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 คิว นะคะ แล้วก็ เอ คิว ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เป็นรูปนี้นะคะ ค่ะ จากรูปนี้นะคะ เราก็จะได้ เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ พี คิว ขออภัยค่ะ A รูปสามเหลี่ยม เอ พี คิว จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี พี คิว ค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านนะคะ รูปสามเหลี่ยม เอ พี คิว เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี พี คิว ค่ะ ค่ะ เพราะว่า เอ พี เนี่ยจะเท่ากับ บี พี ค่ะ ซึ่งเราจะใช้รัศมียาวเท่ากันค่ะ เอ พี เท่ากับ บี พี คือค่ะ ต่อไปนะคะก็ในส่วนของด้าน เอ คิว นะคะ ก็จะใช้รัศมียาวเท่ากันกับ บี คิว เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้าน เอ คิว เนี่ย ก็จะเท่ากับด้าน บี คิว เนื่องจากใช้รัศมียาวเท่ากันค่ะดังนั้นนะคะ ก็จะมีด้านของ อ่า พี คิว นะคะ ก็คือก็จะจะเท่ากับ พี คิว เนื่องจากความยาวส่วนของเส้นตรง พี คิว เนี่ยเป็น อ่า เป็นด้านร่วมค่ะ พี คิว เท่ากับ เนื่องจากเราจะใช้ความยาวของ พี คิว เนี่ย เป็นด้านร่วมค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้มุมหนึ่ง จะได้ มุมหนึ่งเนี่ย ก็จะเท่ากับมุมสอง ซึ่ง อ่า ก็คือมุมที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ก็จะมี จะมีขนาดเท่ากันค่ะ สมในกัน สามเหลี่ยม จะมีขนาดเท่ากันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ สามเหลี่ยม A เอ พี ซี อ่า จะเท่ากัน อ่า จะเท่ากันทุกประการกับ อ่า สามเหลี่ยม บี พี ซี ค่ะ ซึ่ง อ่า จะเป็นความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านค่ะ เพราะว่า อ่า ด้าน เอ พี เนี่ย จะใช้รัศมียาวเท่ากันกับด้าน บี พี ค่ะ สามเหลี่ยม เอ พี ซี นะคะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี พี ซี ค่ะ ก็คือใช้ความสัมพันธ์เป็นความเป็นความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านค่ะ ใช้รัศมี และมุมหนึ่งนะคะ เท่ากับมุมสองค่ะ ก็คือจากการพิสูจน์ข้างต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ด้าน พี ซี เนี่ย ด้าน พี ซี ก็คือด้านนี้นะคะ เป็นด้านร่วมก็คือ พี ซี จะเท่ากับ พี ซี ความยาวของส่วนของเส้นตรง พี ซี เนี่ย เป็นด้านร่วมค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า เอ ซี เท่ากับ บี ซี ค่ะ ก็คือเป็นด้าน เป็นด้านคู่ที่สมในกันของ รูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ก็คือจะยาวเท่ากันค่ะ สามเหลี่ยม จะยาวเท่ากันค่ะ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ จุด C เนี่ย ก็คือจุด C เนี่ยเป็นจุดที่แบ่งครึ่งของด้าน เอ บี ค่ะ จุด C แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ ค่ะ สำหรับ การให้เหตุผลในข้อที่สองก็จบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ